การเดินทางขึ้นไปน้ำตกโกรกอีดกนี่นะคะ เอ่อ เส้นทางบางช่วงก็จะมีความชันพอสมควรนะคะ บางช่วงที่ชันมากๆก็จะมีเชือกให้จับให้ไต่ขึ้นไปนะคะ อันนี้ช่วงที่จะเป็นหิน ถ้าหินช่วงนี้ก็จะเดินง่ายไม่ลื่นนะคะ เพราะมีคนเดินเยอะแล้วค่ะ นี่นะคะ สองข้างทางก็จะมีความงามของธรรมชาติให้ชมกันนะคะ นี่นะคะ เดินมาสักพักหนึ่งก็จะเจอ อ่า ลำธารให้เล่นกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ชุ่มฉ่ำเป็นพิเศษเลยนะคะ แนะนำให้มาเดือนตุลานี้นะคะ น้ำจะเยอะมากเลยค่ะ เดินแบบไม่เหนื่อยกันเลยนะคะ ชุ่มฉ่ำจริงๆค่ะ การเดินทางไปน้ำตกโกรกอีดกกว่าจะถึงเราก็ต้องผ่านลำธารแบบหลายจุดเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ความชุ่มฉ่ำ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ น้ำจากภูเขา ทุกคนไปชมความงามกันนะคะ พอเดินมาจุดที่ใกล้จะถึงน้ำตกนะคะ ทางก็จะชันขึ้นเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีทางราบแล้วนะคะ ทางจะชันขึ้นไปเพื่อที่จะไปถึงยอดน้ำตกนะคะ น้ำตกโกรกอีดกจะอยู่ชั้นที่เจ็ดนะคะ ชั้นบนสุดเลยค่ะ น้ำตกจะมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำตก อ่า น้ำ น้ำตกที่เป็นสายเล็กๆสั้นๆค่ะ ไม่สูงมาก น้ำตกโกรกอีดกจะเป็นน้ำตกที่สูงมากเลยค่ะ ยิ่งเดินเข้ามาไกลเท่าไหร่ ยิ่งเดินสูงเท่าไหร่ เราก็จะได้ยินเสียงน้ำตกตลอดเส้นทางเลยนะคะ ยิ่งสูงน้ำตกยิ่งเยอะนะคะ นี่นะคะ ที่คนถามว่าน้ำมาจากไหน น้ำป่ามาจากไหนนะคะ ก็คือน้ำก็จะมาจากบนเขานี่นะคะ ถ้าเราเดินเดินป่าเดินเขาเราก็จะรู้นะคะว่าน้ำป่ามาจากไหน ทำไมน้ำมาจากไหนเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้คือแบบตลอดเส้นทางยิ่งสูงน้ำยิ่งเยอะนะคะ ช่วงนี้คนจะพักเล่นน้ำกันเยอะนะคะ คนจะเยอะหน่อยนะคะ จุดนี้ คือน้ำน้ำตก อ่า แบบสวยจริงๆค่ะ แล้วก็แบบมีต้นไม้คลุมแบบอากาศเย็นมากจริงๆค่ะ จุดนี้คนก็เลยแบบจะแวะพักกันนะคะ บางคนก็แวะพักทานข้าวกันก่อนนะคะ นี่นะคะ จุดนี้คนเยอะจริงๆค่ะ น้ำตกสวยนะคะ แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นจริงๆค่ะ ต้นไม้ใหญ่เต็มเลยนะคะ เราก็จะอยู่จุดนี้นานพอสมควรนะคะ อากาศบรรยากาศร่มรื่นดีจริงๆค่ะ พอเราเล่นน้ำกันเสร็จนะคะ ก็เดินกันต่อค่ะ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ใกล้จะถึงชั้นที่เจ็ดแล้วนะคะ ลุยกันต่อค่ะ ลุยๆค่ะ จุดไหนที่มีความชันมากๆ แล้วก็เดินยากก็จะมีเชือกให้จับนะคะ แล้วจุดนี้ก็เช่นกันค่ะ ยิ่งใกล้ถึงน้ำตกเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีความชันมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็ชันพอสมควรค่ะ ก็ให้ชมบรรยากาศการเดินทางกันไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อใครที่จะมาก็จะได้ดูเป็นแนวทางนะคะว่าการเดินทางกันเป็นยังไงบ้างนะคะ จะได้เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ จะได้ดูด้วยว่าร่างกายตัวเองไหวหรือเปล่านะคะ ที่นี่ก็เดินไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ก็มีที่ราบบ้างชันบ้างสลับกันไปนะคะ เดินแบบสนุกกันมากเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะ